เปิดภาพมาก็เจอเห็ดดินสองดอกมานี่ สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่สุขุสุคน มาเฮ็ด หาหยังก็เอาพี่น้องได้หยังก็เอา ฮะ หยังก็ เห็นทำไมใหญ่แล้วโอ้ กำลังไปกำลังไป คิดอยากกินแกงหน่อไม้ก็เลยพากันลงมาหาทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ได้หยังก็เอา มาลุ้นมาลุ้นนำกัน ไป พูดมา ดำบึกทึกอยู่
น้ำแล้วมันกินเหี่ยว
ใช่ มาน่ะก็มาเบิดกูตุนกูโต ฮักเอาอะไรแหนงเจ้านะฮักเอา อึ๊บ ปวดโม่งอันนี้ มันมีแหนงมันบ่ ได้ทำไมไงนะ
นี่
อืม ยังแหนงมันบ่ เป็นแบบน้ำไม้
โอ้จะเล่นเล่นแต่
โอ้ยน้ำหวยก็เจ้าตึงเต็มที่เลย
ดึงขาลายดึงขาลาย เจ็บ
ด้วยหัวพี่น้องน้ำไม้นี่ น้ำมักใหญ่นะ แล้วสิกอลงมา
ก็ไหลก็ได้
หัวเด้อ
นี่ มันก็ห้าสิบ ก็ไม่วะ ที่ไหนแท้
มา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  อุ้ยหักแล้วหักแล้วหักแล้ว จะตกหวยเด้อ
สวยงาม สวยงามสวยงาม
ไปมา
สวยงามก็คือ
ไปมาอย่าเด้อ หวยกันเลิกเด้อลง
อย่าได้ลงหัวเลยโอ้
หวยเลย
เอาลงไปเอาเด้อ
โอ้ยอย่าอย่าอย่า ภาพสโลว์เลยโอกี้พี่น้องเอ้ย
เกือบ
เกลือ
เดี๋ยวลงหวย
เอาบ่ทันนะโอ้ยลงหวยแล้ว
แรดใส่แล้วที่
ง่วย เสียงเลยวะ
ท่านแม่นเนาะ ท่านแม่นเอาไม้บ่ตกคนตกแข่งกันที่หัวนะโอ้ย
ไปสิว้าว อ่ะซ้ำ
มีเพิ่มอยู่ อ้ายหมานหมาน
มาแต่เสาเลยมื้อนี้
มา หน่อไม้อันนั้นมันเบิดเลยป่ามันจะแหนงแน่นอน
แม่เริ่มบ่มีแล้วก็เลยพากันมา
นี่ก็สร้างไฟสิมาขึ้นสายไฟให้ ก็สิมาตอนนั้น ประมาณแปดโมงเนี่ย ตามสั่งไฟวัน
ยันมันลมมันหนาวแล้วยันมันเสาไฟหักก่อนเนาะ
ให้เพิ่นมาขึ้นให้ซะ
ก็เลย เปลี่ยนให้มันแล้วซะ
อืม
อันเดียวพอบ่
พอละจิ้ม
เอา ก็ไปนะ
นี่อยู่
เสียยังอ่อนเนาะ แกง อาทิตย์หนึ่งแกงเทื่อหนึ่ง ต่อไปแล้วมันสิอึด <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มอึดแล้ว แต่ก็พอได้กินอยู่
ฟังผมเป็นตาสิลาย
ขามพังบ่
ลอยไหมจ๊ะ
เออก่อนแม่เจ้าซะ
ก็ลอยได้แล้วเข็ม มันจุ้มไปเลยแล้ว
<laughs> ก็บ่ฮอดใส่ดอกข้อยน่ะ
ลอยเป็น
ว่ายน้ำบ่เป็นเด้อ
ตอนผมเคยเล่นน้ำกูไม่หน่อย
เล่นน้ำแต่แบบว่าบ่บ่มีไผ บอกไผสอนว่าลอยจั่งใดนี่ก็เลยลอยบ่เป็นมีแต่เล่นซื่อๆ
อืม
ป๊าด สองอันก็พอเนาะ อืมดอกมันงามเลย
ไอ้กบเขามาแล้ววะ
แม่น
แมงมัน
ก็อันก็หนึ่งวางเทิงอันเด้ เคยได้แต่ประจำนะจักมันสิมีหรือบ่คุณ แม่มันก็งามอันนั้นเด้ เมื่อวานนี่จักไปปาไว้ใส่เข้าตู้เย็นอยู่บ่ วานนี้ก็ได้อยู่ สี่ห้าแหนงนั่นแหละ ใส่รถลงไป มันเป็นไง เปิดบ่แหนงมัน ที่นี่เป็นยังสันเนาะ เห็นอยู่มันยังสัน ไปกลับเอา ตะกี้นั้นมื้อนั้นข้อยควายเขียดชายนั่นนี่ ได้อยู่แล้ว โอ้ยน้ำหวยบ้านพังอะไรปีนี้ ก้อนนั้นเด้ก้อนหน่อยเด้ มีแหนงบ่ น้ำท่วมมัน ก็ไผ่ก็ได้ บางปีนะเขาเจ้าไปตึงแห้งปานนี้แต่ว่าปีนี้ ตึง ตึงแห้งให้ปูปลาอยู่ ปียังไดนี่ยังปลาคอบักใหญ่ๆหนึ่งเนาะขึ้นมา เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอะนี่ เฮ็ดก่อวิธีบ่ได้เอาเลยทน เฮ็ดก่อเด้อออกทางนี้ มันออกเด้อ อันนี้บ่แม่นหวยเด้มันขึ้นมาฮอดพี่น้ำ เฮ็ดน้ำหมากอุ้ยเฮ็ดเผิงงามแท้ นี่ เห็ดผึ้งจ้า ดอกหนึ่ง เห็นอยู่บ่ปุ้ย เฮ็ดหยัง อันนี้เห็ดดินอ้าวใส่แกงหน่อไม้ อันนี้เห็ดอิหยัง อืมบ่ดาวนะ เขามากับบ่เห็นเมื่อวานนี่บ่รู้พี่น้อง อืม เฮาบ่ได้เข้ามานะเพิ่น วานนี่ป๊าดดอกบักใหญ่หนึ่งดาวเอ้ย เมื่อวานนี่พอดีพอดีเลย โหเนาะแต่เสียดายเนาะปะลุง มันเฒ่า ตรงนี้ก็เฒ่าเลย โอ้ยลายดอกเติบเลยสิ เหมือนว่าบ่เห็นมันนั่นแหละ ทางแต่ข้างนอก แต่สิจื้อไว้ให้แล้วบอนบอนนี่ จื้อไว้จำไว้ ว่ามันออก ตาเขาก็ได้ <laughs> ได้เฮ็ดได้ หน่อไม้แล้ว อ้าว แนมมาอุ้ยยังเฮ็ดยังคืองามแท้ว่ะกัน ดีใจเบิดโอ้ดอกบักใหญ่ๆเลยป่าลุง เฮ็ดก้อนทางจ้าหลายคนกับแนะนำให้เอาไปมก มกใส่ผ้าอีตู่คนว่า เห็ดขนมปังมันนี่คือขนมปังนี่แหละเราคิด เราตั้งชื่อเองค่ะ ปู๊ดโพ ดอกใหญ่ดิ มีอีกดอกหนึ่งจ้า นี่ อ๋อโถ ผู้ ใส่
เดี๋ยวบอกกูว่า
อืม
นี่ละโงกเป็นไง
ไข่เห็ดละโงกวัน ใกล้ๆบอนเก็บเมื่อวานนี่แหละนี่วางว่านวันนั้นเนาะ
นั่นเก็บไปสองดอกบ่เนาะ
อืม
อืม
ได้เพิ่มแล้วหามึงเลยทางหลุม
กักจะเห็นยังไง <laughs> เบิดคักเบิดแน่
อืม มีแต่เห็ดละโงกขี้กระเดือน ว่าเลยติเก็บมวนเก็บปลีรอ อันนี้เบิดแล้ว
เบิดคักอะไรเทื่อนี่
เขาค้าทางหน้าบ่แม่นบ่
เบิดคักเบิดแน่คักเทื่อ ก็ไปกับมาเลย สิลมแห้งซะ
ขึ้นลมหรือขึ้นฝน
เฮ็ดหยังวะ
เฮ็ดละหมา เบิดแล้ว
เบิดละ
ดอกงามแท้
มีบ่เนาะ
หวยกระบาลเต็มพัง
ว่า
ฮะนี่ มีดอกนึงงามงาม
คือแบบเฮ็ดก่อ คืออะไร เฮ็ดหยังวะ
ที่คือเบื่อ
เขาเกลือมันเบิดแล้วบ่จักสิตก เขาเขายังเขาเอา
หึ
สิตกเท่าใดมันมีใส่
เจ้าสิเก็บเมื่อวานนี่บ่
อืมเฮ็ดดองใส่กระเป๋านะ
อืมมันตก ขี้ย่าง
ขี้ย่างเอาไปดองไฟ
ดอกดินก็ยังเห็น ปรากฏให้เห็นอยู่เนาะ
แค่นี้มันออกลาย
นี่ดอกดิน นี่เห็น
มันลงมัน
ทั้งผูกก็มี กำแน่นๆแล้วก็มาใส่ อ้าวซับ บ่ซับบ่ แนงยังหน่อยบ่
เนาะอีหยังเอาเบิดหั่นแหละ อืม ที่ได้แต่ละอัน
ตายเลย
มันไม่ใช่เลยเล่น
โอ้แล้วพี่น้องมันหน่อยมันน้อยเลยได้บัดนี้ เริ่มบ่มีเห็นแล้วแนงใหญ่ๆ แนงใหญ่ๆเริ่มบ่มีเห็นแล้วมีบ่ทางนั้น
อืม
ปีน
เฮ้ย
บ่ละนี่ทั้งเทิงขึ้นไปอีกนี่ ช่องแนง ได้มาตื่มใส่กันพอได้แกง
มีป่องมีบ่องมีบ่
มันอ่อนเนาะ
เก็บให้เบิดแถวบ่อง
มาใหญ่เก็บ แข็ง
พอ
สิพากันกลับเมื่อแหละเพราะว่าฟ้าเอามานี่ ยันสร้างไฟมา ดอกผักขะแยงงามๆ ผักขะแยงก็ออกลูกใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังเกิดใหม่อีกแล้ว
เกิดใหม่ช่วงนี้นะบ่เอาบ่ดานะ เอาเอาตัวเกิดใหม่ว่าซั่น
เอามันแก่
มันจะได้ฟิวเดือนห้าเดือนหกก็ได้
เก็บตุ๊ก
ยามหน้าอีกครั้งแล้วแหละฟิว นี่เบียร์มันเบียร์น้อยๆบ่ได้เอาเก็บมานี่ ใส่แกงหน่อไม้ ผักขะแยงหน่อย รออีกจักหน่อยเพิ่นว่า นี่นะมันยังพันใหญ่ๆนี่ นี่หน่อย
นายมันคิ้วลงจากกัน
จากดอกมันนี่บ่
น้องนี่กุ้งลายเลยนะบริมาส
อ้ากี่ดอกมัน กุ้งลายอะไรเขาอ่ะ
มือมือเฮ้ยจะให้มันที่มาส ก็ใส่ตุ่มกุ้งนี่แน่นอน
อืมพี่ เบี้ยมันน่ะแล้วลายลีทางนี้น่ะมันยังน้อยอยู่ พอกันใหม่เด้อพี่น้อง
ลายเลยจังว่าเอา
ขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชม น้ำถ่วมมันเนาะ มันซุ่มแล้วมันออก